อ๋อที่แบบวัดแบงก์กันเหรอนะ
ตอนฮันนีมูน
แล้วแข่งยังไงอะแล้วแข่งกี่คนกี่คน
โอ้โหภาษาอะไร
คล้ายๆอย่างเงี้ยแหละ
ภาษาอะไร มันคือภาษาอะไร ผมไม่เข้าใจ
แข่งก็คือแข่งคล้ายๆแบบเนี้ย
อืม นี่
เอ้า
โอ้โห โคตร
15 15
ครับดู เออฮะโอ้ฮันนีมูน งำ
แก๊งไหนเยอะสุดอะ ดูไว้เหรอ
โอ้โห
แล้วเขาแข่งกันกี่โมงอะ แข่ง กันกี่โมงอะแข่งกันกี่โมง
What the เออ พึ่งน้อย
ไม่หมายถึงว่ามีถ่ายมีอะไรไหม
What
แข่งอะไรอะคุณหลุดใครไปอะ
<laughs> เซกจี้
ดูไว้สปอร์ตเหรอ
ไงคิดว่าจะเล่นคนเดียวหรือไงไปอยู่เร็ว
ยังไม่เข้าพี่ไม่ได้เข้าแก๊งไหนเลย
เออ ฮะ
โดนทับทามอยู่ ไอ้เหี้ยกูเล่นอยู่2 วันมากูไปแข่งบ้าเปล่า
หวัดดี ฮะฮะ ไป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 เดี๋ยววะ
โอ้แต่ยังขึ้นไม่ได้เลยอย่าว่าแบบ
อืม
เก่งเหรอวะ
มีงงเลยเฮ้ย
เก่งเหรอวะ
อะไรเบล
อ้าวเหี้ย เฮ้ยไอ้หมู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 
นี่ผมเองโซอี้โซอี้
หมูหมูมาหัวหมู
โซอี้โซอี้ นี่ อืม มา โอ้โห นักชาหนึ่งใบ
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
ปะปา
โอ้ย
เฮ้ย อ่าฮะ
รอกูอีกแล้วนะหัวหมู
ไปไปไป
ไม่อยู่เลยวะ
มาในซอ มาเร็วมาเร็ว ซุปซอย โคตรท้องอ๋อรูปมือ หัวซอย อ๋อ ต่อ ฟุตบอลไม่สนอะไรเลย นี่นี่นี่ มันนึกเสียตา อืม
อ๋อมันหลุดแล้วมันไอ้นี่เลยนี่หว่า
มานี่ นี่เก่งไหมล่ะ
รอ
โอ้
ซ้อมรอแล้วไอ้สัตว์ตีแม่งน่าเบื่อ เฟี้ยวเกินไปเปล่าเฟี้ยวเกินไปเปล่า
ทำอะไร
เฟี้ยวเกินไปเปล่า เฟี้ยวเกินไปป่ะครับ เฟี้ยวเกินไปป่ะครับ
ฮ่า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  ตอนกลางคืน
เฟี้ยวเกินไปป่ะครับ มาดิครับ
อ่า
กูหวดกันเองก่อนเนี่ย
อือหือ ตรงนี้สนุก ทำอะไรเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ยังไง อีโนมา
เชี่ยอะไรมันมาอีกไอ้สัตว์
อืม ออกไปก่อนเถอะไอ้พวกแกนะ มานี่ไม่รู้แล้ว นี่มานี่ มานี่คนที่แกเอา what the fuck อุ้ยโดนเต็มๆนี่พวกแกเว้ยดูอะไรกันนะ
เฮ้ย เฮ้ยมันหาย
เอ้ย
ไอ้ไม่กูยังไม่ตายกูไม่ตาย
เฮ้ย เรามาเฮ้ย ฮะ เออ กตี สร้างแม่ง วันวัด เบอ
เรียบร้อย
เงี้ย เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน นี่ เอ้ยเข้าน้ำแบบ วางไม่ก่อนเถอะแกน่ะ อืม อืม เสียงอะไร งา ไม่ นี่ มาดิมาดิมาดิ <laughs> โอ้ ติง
เอาดิ สู้อยู่แล้วอ่ะ
ฮะ นู่น ไปแล้วแง
ได้อยู่
เออ เป็นไรเปล่านี่ เอ้า ขอสาวคนสัน ขอโทษ มาแล้วไปแล้ว เออว่า เฮ้ย ตอนจะแกแหละ นี่มันนี่มานี่มานี่มานี่วัดเออ อุ๊ฟ เฮ้ยรอผมด้วยอีหลังวะ มันอะไรอ่ะ เฮ้ย สนใจผมดิ สนใจผม <coughs> อือหือโอ้ยโอ้ยโห ห่วยแตก <laughs> โอ้ย
เดี๋ยวไว้